และสวัสดีเด้อ เอ่อวันนี้สิพาปาลุงไปเบิ่ง ไป เลาะหาเห็ดเนาะปะลุง ป่ะไปเบิ่งไปชมกันเนาะปะลุงกับแม่ตอนนี้ก็สิเข้าไปหาเห็ดแล้วแม่สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ป่ะ
ค่ะมาหา พากันไปหาเห็ดพี่น้อง
พากันไปหาเห็ดปะลุง
เท่าแล้วเท่าแล้วเอามาสุกกิน
เท่าแล้วเนาะ มาสุกกินปลา เท่าเบิดแล้วเนาะปะลุง
ว้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะดีสุกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ไปแต่ว่านนี่เนาะ
บ่ได้ไปแตะวานนี่เนาะปะลุง
ไปแต่ว่านมันซื่นนี่ก็ดีพี่น้อง
พอดีแหละพอดีจูมเนาะปะลุง
ไปพาปลาไปลุงเอาละ พาพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเห็ดบดบ่มามันแก่แล้วพี่น้อง ดีสุกมันเป็น สุกใส่มากินหอยก็แซ่บมาแข็งมาเกลือเนาะ มันแข็งเกลือเขาก็มีแหละในสวน
นั่นปะลุง
เด็กฮะพี่น้อง สุกเลยพี่น้องเนาะ อืม เด็ก เต็มกระต่อครับไม่เป็นไร มันแก่หมดเลยพี่น้อง
มันแก่หมดเลยเนาะปะลุง เก็บใส่กระตา
ไปไป
เนาะปะลุง น้องแก้มก็ยังกำลังมือ อ๋อลายยีปะลุงป้าไปเบิ่งน้ำแม่ไปว่าแล้วเนาะ ลายยี
ป้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องป้าเห็ดบดพี่น้องเอ้ย
สะออนสะออน
ดิ
บดผู้ที่สุบจะได้กะ
เบิ่งได้สิเอาจะพาไปลุง นะพี่น้อง พอดีสุกเนาะ
แม่นผู้ที่สุบ
เอาเสียมสับไม่ยันยังงอดอยู่สุกสุก สับออกเนาะ ดู ดู พอดีสุกใส่มะแขงมะเขือเลย
แม่น
เนาะ
แม่น
เท่าแล้วคำไปเมื่อวานมันซื่นมื้อหนึ่งค่ะพอดีแล้วพี่น้อง
ฝนก็ตกแน่
อ่าได้หลายเติบพี่น้องเลยนะ ไปเลาะเฮ็ด
ได้ดอกนี่เด้
ใช่แล้ว
เชิงดอกเลย
ไป
นี่ก็จะไป ลุงตอนนี้ก็จะไปหาหน่อไม้แม่
เข้าไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเลย
เพิ่มเข้าไปเบิ่งหน่อไม้เนาะปะลุง ป้าไปเบิ่งไปชมกันเนาะปะลุงส่วนแม่เพิ่นก็เข้าไปหาหน่อไม้เนาะปะลุง เดี๋ยวแม่มันก็ได้หน่อไม้สามหน่อ
ได้แต่แหน่งมันหน่อยเรา
ได้แต่แห้งมันทำไม
แหน่งมันก็เอาเนาะ
เอา
เด็ก
แหนงมันหักลายเนาะปะลุง อยู่ในก้อนไม้ก็อยาก
แซ่บเลยน้ำมันอะไรเก่ง
อยู่ในก้อนไม้ก็อยากมืดนี่เนาะปะลุงนี่แม่น่ะลุมฮะ เอออันเด็ดๆอันนี้พ่อมา
ดูใส่ ใส่ปะ
เด็
หืม
เด็
นี่ไหน
ไม่ไล่เนาะปะลุงแม่เป็นก็ฮัก จักหน่อแม่
แหน่งมันเลยแหละดูมันมา มันป่องมันเกิดขนมขึ้นมาเด้
อืม หน่อใหญ่ดีเนาะแดงมันก็เนาะ คือหน่อไม้คือกันอะไรเนาะ
แซ่บมาแล้วน้ำใหม่นะ น้ำใหม่ไรมันบ่ได้คือน้ำน้ำใหม่บงน้ำใหม่บง
แม่น
น้ำใหม่บงมันแซ่บแบบนึงเนาะพี่น้อง นี่
หน่อไม้บงหวานก็มีหน่อไม้บง
อ๋อนี่เนาะ
บงคมก็มีเนี่ยแม่นละวะ
ไป พาไปเบิ่งน้ำใหม่บงอีกบัดนี้
วะ จะพาไปลงไปเบิ่งหน่อไม้บงอีกเนาะไปลง อันนี้ก็ก้อนหน่อไม้บงเนาะไปลง
มีบ่โอ้ยมันมันมัน
มีบ่
ไปคนเลย เด้
อืมหน่อไม้ขาวไปลงกู
ตรงนั้นแหละเด็ก ป้าประสับไม่ได้เลย มันขาอันนี้นี่ขา
อืมมันก็ซับซับซับอะไรนะไปลง
ว้า เด็ก
อื
ก็ได้แบบอันนั้นสั่น
ม
นี่อันนี้ก็แม่นบ่แม่
แม่น
แม่นบ่วะ
แม่นล่ะ
แม่นบ่ละแม่
แม่นอีหลีนะ ไปต่อนะไปลง เขากุดแท้กุดว่าเนาะ
ห้าอยู่เดี๋ยวนี้เห็นบ่
แม่น
ห้าคือกันเนาะ
เอ้ยได้นี่ห้อยเขาเสาะนี่เด้
เห็นบ่
นี่เด้
นี่ที่ที่จะได้ตอนหนึ่ง
หมดแล้ว แล้วนี่เฮาก็เห็นอยู่นี่นอนหนึ่ง
เห็นแล้วบ่ลูก
เห็นห้อย เขาแล้วเนาะปะดง
คนหาหลายเนาะ
มันอะไรอีก
นี่น้ำไม้ธรรมชาติเนาะเขาก็บ่ได้อยากไปหาก็เนาะพี่น้อง เด้
เด้
น้ำไม้
ไอ้นออีกนอหนึ่ง
ใช่บ่ นอนหนึ่ง กระตาบ่
แม่ นอหนึ่งเนาะปะลุงแม่เป็นเห็น เออสองนอ
สอง สอง
มันหากระพ่นขึ้นมาเนาะปะลุง
มันเป็นหน่อน้อย
นอหนึ่งกัน
เด้
นอน้อยนี่
น้องขาวๆนะพี่น้องเนาะ น้องขาวๆ
แน่นอนขาวๆช่องนอ เดี๋ยวนอนนะก็มีอีก
แม่นบ่
แม่ แม่นนอขาวนอเดนอนะ
เสียงมันกรุบกรุบ มาใหม่เลย บ่ มาใหม่
ก่อนไม้อันนี้กันนะปะลุง
ในซองหน่ออยู่เลย
เล่นหน่อนี่ว่ามันแข็งเนี่ย
มันตาได้
ไปบังกระซับอนามัยเธอที่น้องแก้มเห็นเนาะลุง
เด้ อ้าพี่น้องเอ้ยผู้นางงามๆเนาะพี่น้องเนาะ
งามๆปะลุง
เด้
มาก็ขุดหน่อไม้เนาะ
เอาเอาอะไรมาก่อน ไห้เนาะพี่น้อง
น้องขาวขุดหน่อไม้ให้
คดหน่อไม้ให้หน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ หน่อขาวๆอ้าทุกพี่น้อง
ก็สิหางมปลาขอเนาะปะลุง
งมปลาเนาะพี่น้องปลาผู้น่ะหอยก็งามๆล่ะ นี่หน่วยใหญ่ๆเนาะหอยเนาะน้ำบกพี่น้องเอ้ย
โอ้ หอยก็งามงาม
คนบ่ทาพาบ่ตกเนาะพี่น้อง มันก็สิบกแล้วเนาะพี่น้องเริ่มจะตกแล้วมันนี่เบิ่งขึ้นผ่าขึ้นพ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยเก็บเอาเนาะ
เบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเอ้ยงมหอย งมปลางมหอยกับงมปลานี่
น้ำสิบกแล้วก็เลย
แล้วสี่หน่วยห้าหน่วยเบิ่งกันเด้อ เบิ่งเด้อเด้อเด้อนี่ ปลาเนี่ยนะ
ปลาบ่
ปลาหอยสิลีหน่วยบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง
แม่มันก็ เห็นยังแม่ เด้เด้เด้มันบ่แล้ว
เห็นบ่เลย
เด้เด้เด้ ก้อยก้อยตกเลยตกเลยตกแล้ว
ฮะ ตกน้ำเลย
ตกน้ำเลย
พี่มาอยู่ในพี่แจมพี่มาอยู่ในพี่
ดุกเนาะปลู
โอ้ไปคนเลย อุ้ยดิดิ อุ้ยมันกัดยันปักมือแม่นะไม่ได้ห้าน้ำใหม่ก็ได้ใช่ไหม
ตัวใหญ่บ่
กับบ่เนี่ย นี่แหละ ไปหอดใส่โอ้ แม่นบ่วะ
เออ
ฮะ
แม่น
แม่นลูก เห็นเด้อ เห็นเด้อ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กโอ้ ดิ
ปลาดุก
กิน ไปใส่
ปลาดุกน้อยปลาดุก
มันลายต่อมามันกินพอเห็นลุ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  ขึ้นไปสิได้เนาะ
เขาหู
เขาหูนี่เด็ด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 
ว่าแม่ไปเห็นอีกแล้ว
เด็ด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 
ไปยัง ไปยัง
เด็
ชนตัวเลย
ไปเลยไปเลยพี่น้องไปเลย ไปแล้วพี่น้องได้จากตัว เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ปลาดุกก็ได้ตัวหนึ่ง แม่เพิ่นเห็นอีกแล้ว
เพื่อนมัดเสือข่อย
พี่ไปเลยพี่ไปนั่นพี่
บางอยู่เทิงเทิงพุ่นก็เห็นจะอยู่ไกลน้ำ มันโทรศัพท์ตรงนี้เดี๋ยว หมดเลยได้มากินมาแล้ว เขาเมาแต่จับปลาไปปะปลาไปใส่กระตา
แม่เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้อีกแล้ว
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เอาพี่น้อง
เนาะปลาดุก เอาก้อนนี้ก็สิได้เมื่อเลยเนาะปลาดุกทั้งหน่อเลยค่ะ
แต่ดนๆแต่เฮาบ่ได้หาคลิป
แต่โดนๆเราบริหาคลิปเจาะหน่อไม้เนาะปะลุง
จับหน่อไม้เนาะ อ่าพี่น้องพูดอ่ะ หน่อขาวๆเนาะ อ่าอันนี้พออีกบ้าพูดอ่ะ
โอ้ปะลุง
บ้าพูดอ่ะพี่น้องเอ้ย เลขมาหน่อย ว้า งามอะไรเนาะพี่น้อง ม่านแล้วเนาะ เราแจมไปหาหน่อไม้ม่านแล้วพี่น้อง
มันมัน หน่อขาวมาแต่หน่อขาวๆนั่นปะลุง
ว้าหน่อขาวๆนี่ น้อยใหญ่ตำหลัง
หน่อขาวหน่อใหญ่นะ
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่สองสามหน่อย ว้าเจ้าพุ่นน่ะ
ให้
อืมพี่น้องเอ้ย สับจังได ที่เสียบหล่นนะตุ๊
ชิมหล่นคาเลย
ขานี่แหละพี่น้อง ป้าพุ่นน่ะ ว้าย เซ็ต
ยัง
ซับน้ำไม้
ไม่ใช่ ไม่นะไง
โอ้เสียมล้นเนาะ
สามเหลี่ยมเนาะปะลุง
ขาอันก่อนน้ำใหม่เลยพี่น้อง
อืม
พี่น้องอีกสี่เห็นแล้วเสียมล้นแล้ว แต่แลนแต่น้องบักใหญ่ น้องบักใหญ่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่าได้จากหนอ
ป้ายังไม่ทันใช้กระตาได้บักลายเลย
อ้านี่นี่ เห็นอีกแล้วพออีกแล้ว
เห็นแล้วค่ะเลย
พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน หน่อไม้มันออกแบบนี้นะพี่น้องนี่ ป้านอนนี่งาม นี่ป้าต้มแล้วเห็ดแจ่วกะปิ
งามกับหมูเลยเนาะ
หมกกระแซบหมอกหมก ใส่ผักขะแยงหอมๆเนาะพี่น้อง
ไม่ออกก็ลูกก็
เห็นบ่
สองสนอป้าสีหนอเลย ออกใกล้กัน ออกใกล้ออกใกล้กันเนาะปะดู ออกใกล้กัน
สับเอาว่าล่ะมาต้มเนาะ
สับเอามาต้ม บ่งามแล้วหน่อดีเนาะ
ป้าพี่น้องดิ มันออกแบบนี้เนาะออกแล้วมันมานำกันเลยเป็นอะไรมันออกมาเลย
จักละ
มันเกิดมาอะไร
จัก
คือลายนอแท้ เนาะ
เขาซับหน่อมันใหญ่เลยมันก็เลยออกเป็นหมู่
เด็ก สับต้มเนาะ
แม่น
มาต้ม เบิดอีใบเพิ่นมักแต่
กับพุทธชินหมักหน่อไม้บงคมบ่นี่ ฮะ บงวาหรือบงคมแม่
น้ำไม้บุ้งน้ำไม้เกิดธรรมชาติ
ไม่บงขาว
ชอบเบิ่งว่าจะมีตัวขาว บ่มี พอออก
บ่ออกก็ออกมาแต่หาหน่อไม้เลยเนาะปะลุง
ไปไปเบิ่ง
ก็สิเมื่อเลยเนาะปะลุง
ออกมาค่ะ นั่ง ส่องมึงเห็ดก่อน
แม่เพิ่นบอกไปส่องมึงเฮ็ดก่อนเนาะปะลุง บ่เห็น
ไปพี่น้องเอ้ยสิพากันเมื่อเลยพี่น้อง
หลังจากนั้นออกมาแต่หาหน่อไม้แล้วก็สิขอลาปะลุงไปเพียงแค่นี้ไปก่อนคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ช่อง อันน้องแจ๊คน้องแจ่มในเด้อปะลุงสบายดีปะลุงพบกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง